วีดิทัศน์ พิชิตอ้วน พิชิตพุง กับภารกิจไร้พุงคุณภาพ จัดทำโดยนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ ได้เวลาสำรวจตัวเอง คุณทราบหรือไม่คะ รอบเอวของคุณผู้หญิงไม่ควรเกิน แปดสิบ เซนติเมตร ส่วนในคุณผู้ชายไม่ควรเกิน เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะอ้วนลงพุง ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้เกิดโรคต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดและหัวใจ เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคหยุดหายใจขณะนอนหลับ ปวดเข่าหรือข้อเข่าเสื่อมได้นะคะ ดังนั้นเรามาพิชิตอ้วน พิชิตพุง กับภารกิจไร้พุงคุณภาพกันเถอะค่ะ ภารกิจแรกคือ ลดหวาน ลดมัน ลดเค็ม เติมเต็มด้วยผักและผลไม้ เป็นการปรับพฤติกรรมด้านสุขภาพเกี่ยวกับการบริโภคอาหารและโภชนาการอย่างเหมาะสม หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ดื่มสุรา และรู้จักการจัดการอารมณ์อย่างเหมาะสม ร่าเริงวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ภารกิจที่สอง คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง และแต่ละครั้งควรนานอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ แต่เอ๊ะ ถ้าจะลดพุง จะออกกำลังกายยังไงดีล่ะ ง่ายนิดเดียว มาดูกันเลย ท่าที่หนึ่ง เป็นท่านอนตะแคง โดยกางข้อศอกด้านที่ติดกับพื้น เพื่อรับน้ำหนักตัว และยืดขาทั้งสองข้างให้ตรง เราจะยกขาข้างที่อยู่บนให้สูงขึ้นมาอยู่ในระดับหัวไหล่ที่อยู่บนสุด ท่านี้จะเป็นท่าที่ช่วยเรื่องต้นขาและหน้าท้องค่ะ ท่าที่สอง เป็นท่าลักษณะซิทอัพ โดยเอามือทั้งสองข้างประสานกันไว้ด้านหลังศีรษะ และนอนราบในลักษณะหงายหน้าขึ้น ขาทั้งสองข้างงอเป็นสามเหลี่ยม หลังจากนั้นบริหารโดยการยกลำตัวโดยใช้กล้ามเนื้อบริเวณช่องท้อง โดยให้ข้อศอกซ้ายยกขึ้นมาแตะหัวเข่าขวา สลับกับยกข้อศอกขวามาแตะหัวเข่าซ้ายค่ะ ท่านี้จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องนะคะ ท่าที่สาม เป็นท่ายืนตัวตรงและกางขาให้เท่ากับความกว้างของช่องหัวไหล่ เอามือทั้งสองข้างประสานกันเหนือศีรษะ โดยลักษณะหงายฝ่ามือขึ้น และบริหารโดยการโค้งไปด้านข้างทั้งซ้ายและขวาโดยทำสลับกันค่ะ ท่าที่สี่ เป็นท่านอนคว่ำ โดยยืดแขนทั้งสองข้างประสานกันบริเวณด้านหลัง และขาทั้งสองข้างเหยียดตรงและชิดกัน เริ่มบริหารโดยการยกขาทั้งสองข้างขึ้น พร้อมๆกับการยกแขนทั้งสองข้างขึ้นด้วย ท่านี้อาจจะต้องมีวัสดุรองรับน้ำหนักบริเวณพื้นนะคะ เพื่อที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของการบาดเจ็บค่ะ ท่าที่ห้า เป็นท่านอนหงาย โดยวางแขนทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว และขาทั้งสองข้างชิดติดกัน เริ่มบริหารโดยการยกขาทั้งสองข้าง โดยยกให้ตั้งฉากกับลำตัว และยกลงโดยไม่ให้ส้นเท้าทั้งสองข้างแตะพื้น ท่านี้จะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อช่องท้องช่วงล่างได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ท่าที่หก เป็นท่าที่ทำต่อเนื่องจากท่าที่ห้าค่ะ โดยเริ่มจากการยกขาทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว และงอขาข้างขวาลง โดยยกลงไปปลายขาแต่อย่าให้แตะพื้นนะคะ และทำแบบเดียวกันกับขาข้างซ้ายค่ะ โดยไม่ทำพร้อมกัน แต่ไปจบที่ท่ายกขาทั้งสองข้างตั้งฉากกับลำตัว ท่านี้จะเป็นลักษณะเหมือนปั่นจักรยานอากาศค่ะ และจะช่วยในเรื่องของต้นขาและหน้าท้องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ท่าที่เจ็ด เป็นท่ายืนตัวตรง กางขาให้กว้างเท่ากับหัวไหล่ มือทั้งสองข้างเท้าสะโพก และเริ่มบริหารโดยการย่อหัวเข่าทั้งสองข้างลง แต่ย่อต่ำสุดในระดับเหนือหัวเข่าทั้งสองข้าง ท่านี้จะช่วยบริหารต้นขาและก้นเป็นหลักค่ะ ท่าที่แปด เป็นท่ายืนตัวตรง แขนทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว และขาทั้งสองข้างชิดติดกัน เริ่มบริหารโดยการหันลำตัวช่วงบนสลับซ้ายและขวา โดยพยายามให้ใช้กล้ามเนื้อช่วงท้องเป็นตัวควบคุมนะคะ ท่านี้จะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อช่องท้องด้านหน้าและด้านข้างค่ะ ท่าที่เก้า เป็นท่าที่ก้มตัวหันหน้าเข้าหาพื้น โดยกางข้อศอกทั้งสองข้างรับน้ำหนักตัว หัวเข่าทั้งสองข้างงอรับน้ำหนักตัวเช่นกัน เริ่มต้นบริหารโดยการยืดขาไปด้านหลัง โดยเหยียดออกให้ตรงค่ะ และให้ปลายเท้าอยู่สูงกว่าสะโพก และนำกลับมาท่าเดิม โดยทำสลับกันซ้ายและขวา ท่านี้จะช่วยในเรื่องของก้นและกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังค่ะ ท่าที่สิบ เป็นท่านอนหงาย แขนทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว และวางขาทั้งสองข้างให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมและชิดกัน เริ่มบริหารโดยการยกขาทั้งสองข้างขึ้น โดยให้หัวเข่าทั้งสองข้างมาอยู่บริเวณเหนือช่วงอก โดยให้สะโพกลอยเหนือพื้นเล็กน้อย และยกกลับมาวางในลักษณะเดิม ท่านี้จะช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อช่วงท้องด้านบนได้เป็นอย่างดีค่ะ ท่าบริหารทั้ง สิบ ท่านี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ โดยอาจจะแบ่งเป็นเซต เซตละ สิบถึงสิบห้า ครั้ง และทำอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งต่อวัน โดยใช้ระยะเวลาในการบริหารต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที และอย่าลืมยืดกล้ามเนื้อก่อนการบริหารด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บระหว่างการบริหาร เพียงเท่านี้คุณก็สามารถมีหน้าท้องที่แบนเรียบ และต้นขาที่เล็กลงได้ไม่ยากเลยค่ะ